ร้ายจนไม่รู้จะใช้คำไหนเลยละค่ะสำหรับป๊อปฐากูรกับบทบาทรัชานนท์ในละครมัดหัวใจยัยซุปตาร์ ขยี้เจ้าตัวมายังบอกว่าจะร้ายไปจนจบแถมยังได้เล่นฉากในฝันด้วยละค่ะ
อาจจะมีหลายคำมากกว่าร้ายด้วยใช่ไหมฮะ
บางคำพูดไม่ได้
ครับผมก็ ถือว่าเป็น feedback ที่ดีนะครับสำหรับคำว่าคำด่าต่างๆนานาฮะที่คิดไว้ตั้งแต่ตอนหนึ่งนะฮะ
อย่าจะเยอะ
มันอาจจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะ ร้ายแบบสมบูรณ์แบบร้ายตั้งแต่ต้นจนจบ คือเป็นการพลิกบทบาทครั้งแรกนะจะมารับบทเป็นตัวร้ายมันจะมีเหตุผลที่เขาต้องทำอะไรที่ไม่ดีต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆฮะใช่ครับผมบางทีแบบขับรถมันรู้สึกแบบหงุดหงิดมากขึ้นนะมีสบถคำหยาบนู่นนี่อะไรเงี้ยเราก็แบบ รีบดึงสติกลับมาครับไม่ใช่ละไม่ใช่ละอะไรเงี้ยฮะต้องรีบเรียกสติให้ทัน ผมชอบฉากตัวผมฉากสุดท้ายของเรื่องนะแต่ยังไม่บอกแต่จะบอกว่าเป็นฉากที่ประทับใจ นั่นแหละฮะแล้วก็เป็นบทบาทในฝันของผมที่ผมอยากเล่นด้วย ใช่ฮะ
มันเป็นฉากแบบไหนให้อารมณ์แบบไหนยังไงคะ
ก็ให้อารมณ์ได้หลายอย่างทั้งสงสารทั้งสมน้ำหน้า มีได้สองอย่างนะมันเป็นบทบาทที่ท้าทายครับ ที่แบบเราไม่เคยไปถึงจุดนั้นมาก่อนแต่ก็แบบเห็นในหนังเห็นในอะไรเงี้ยครับว่าแบบโอ้โหเขาเล่นกันได้ดีผมก็อยากจะแบบลองทำดูบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันหายากในละครที่จะมีบทบาทนั้นครับผม
พอได้เล่นจริงๆแล้วเป็นยังไงคะ
โหยากมากเลยฮะมันเหนื่อยนะคืออารมณ์ข้างในมันเดือดมากฮะอยากให้เห็นกันว่าทำออกมาได้โอเคไหม
ป๊อปบอกว่าร้ายก็แค่ในละครเท่านั้นล่ะค่ะตัวจริงมุ้งมิ้ง เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง